ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจอาหารกลางวันและนมโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอกาญจนดิษฐ์ภาพรวมมีคุณภาพมาตรฐานตามโปรแกรมไทยสคูลลันค่ะ นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายโชคดีสัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะค่ะได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจอาหารกลางวันนักเรียนในโรงเรียนบ้านซอย2โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี2หรือว่าบ้านดอนเกลี้ยงอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและโรงเรียนวัดกาญจนารามอำเภอกาญจนดิษฐ์เพื่อป้องปราบปรามการทุจริตอาหารกลางวันและนมโรงเรียนซึ่งจากการลงพื้นที่ค่ะยังไม่พบข้อบกพร่องใดๆโรงเรียนมีการเตรียมอาหารตามหลักโภชนาการที่เหมาะสมแก่นักเรียนเป็นไปตามโปรแกรมไทยสคูลลันนักเรียนที่รับประทานไม่อิ่มสามารถเติมได้และบริเวณโรงรับประทานอาหารค่ะก็สะอาดถูกหลักอนามัยในส่วนของนมโรงเรียนค่ะก็ได้มีการแจกเป็นนมกล่องซึ่งมีคุณภาพไม่บูดเสียและเพียงพอในการแจกให้กับนักเรียนทุกวันค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำนะครับเรื่องของการป้องปรามนะครับไม่ให้เกิดเหตุภาพรวมในปัจจุบันนะครับและก็ยังไม่ได้รับการร้องเรียนหรือว่าเบาะแสการทุจริตทุกโรงเรียนนะครับก็ได้ดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการหากว่าผู้ปกครองหรือว่าคณะกรรมการสถานศึกษานะครับพบเห็นก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับการทุจริตโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียนได้นะครับโดยแจ้งได้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือว่าศึกษาธิการจังหวัดเข้าไปตรวจสอบและว่าหากว่าพบการกระทำความผิดก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดครับ
สถานการณ์อาหารกลางวันและก็นมโรงเรียนนะครับตอนนี้เนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังไม่ได้รับรายงานนะครับ กำชับนะครับทางโรงเรียนทางท่านผู้บริหารทีมงานของโรงเรียนต่างๆก็ได้ดูแลในเรื่องของอาหารกลางวันน้องๆแล้วก็อย่าได้มีเรื่องร้องเรียนอะไรทั้งนั้นมานะครับหากมีเรื่องร้องเรียนท่านผู้ปกครองก็แจ้งมาที่ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะได้มา ดูแลและก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีนะครับถ้าเราสุ่มตรวจนะครับ เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นไปตามหลักมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดครับ